สวัสดีค่ะ พี่ทัวร์นะคะ พี่ทัวร์ก็เรียนจบมาทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ โดยจบปริญญาโทนะคะจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ ในสาขาวิชา Medical Microbiology ค่ะ ตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบวิชา Science นะคะทั้งหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะก็จะสนใจเป็นพิเศษก็คือในสาขาที่เป็น Biology นะคะที่ศึกษาเกี่ยวกับพวก living thing สิ่งมีชีวิตต่างๆ แล้วก็สนใจเกี่ยวกับตัวเราเองอะไรเงี้ยเนาะ Biology ก็เป็นวิชาศึกษากับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะอธิบาย fact ความจริงอะไรต่างๆ ที่มันอยู่ในธรรมชาติ ก็จะเป็นวิชาที่เราสนใจเป็นพิเศษค่ะ สำหรับพี่ทัวร์นะคะก็จะสอนวิชา General Science ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีพวก GED แล้วก็จะมีวิชา Advanced ก็จะมีเป็น Biology แล้วก็ Physics ค่ะ ก็จะสอนอยู่ในหลักสูตร IGCSE หลักสูตร A Level นะคะ หรือหลักสูตร AP เป็นหลักค่ะ พี่ก็จะสอนเน้นให้นักเรียนเนี่ยมีความ relax นะคะในการเรียน สามารถที่จะเข้าถึงหรือว่ากล้าซักถามครูผู้สอนได้เวลาไม่เข้าใจอย่างเงี้ยนะคะ มีความเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ทำให้สร้างบรรยากาศที่นักเรียนเนี่ยเรียนแล้วรู้สึกไม่เครียดหรือว่ากดดันจนเกินไปค่ะ ถ้าเกิดว่านักเรียนเรียนแล้วรู้สึกว่าเข้าใจยากอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้อง diagnose ก่อนว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจยากนะมีสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะคะ สาเหตุก็คืออาจจะมี background knowledge ในเรื่องนั้นที่ไม่ดีหรือเป็นพื้นฐานเลยที่ไม่ชอบวิชานี้ไม่ชอบเรียนวิชานี้มาก่อนนะคะ ก็อาจจะต้อง handle ให้ตรงจุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะมีอัตราการเรียนรู้ที่ช้า คือเขาเรียนเข้าใจตั้งใจทุกอย่างเลยแต่อัตราการเรียนรู้ช้าเนี่ยก็อาจจะต้องค่อยๆสอนค่อยๆอธิบาย step by step นะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการเช็คความรู้ระหว่างเรียนไปเรื่อยๆด้วยว่าโอเค เราสอน skill นี้แล้วเขาสามารถทำ skill นี้ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ค่อยเป็นค่อยไปตามขั้นตอนทีละ
Okay.
step แบบนี้ค่ะ สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยนะคะ พี่ก็เข้าใจว่ามันมีวิชาต่างๆ ที่เราจะต้องติวเพื่อใช้คะแนนในการยื่นเข้ามหาลัยเนี่ยเยอะมากๆเลยเนาะก็จะต้องมีความเครียดมีความกดดันในการที่ต้อง prepare อ่านหนังสือเตรียมสอบเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งก็แนะนำว่าให้ค่อยๆ วางแผนนะคะหนึ่งก็คือต้อง set goal เราก่อนว่าเราอยากเรียนคณะไหนอยากเข้าคณะอะไร 2 ก็คือคณะนั้นน่ะเขาใช้ requirement อะไรบ้าง เราก็จะโฟกัสได้ว่าเราจะต้องติวเน้นไปถึง subject วิชาอะไรบ้างเนาะที่เราจะต้องใช้สกอร์แล้วก็อย่างที่บอกว่าเรียงลำดับความสำคัญคือจัด priority เนาะในการติวหนังสือว่าโอเคให้ความสำคัญกับวิชาที่เราต้องใช้คะแนนหรือว่าสกอร์ยื่นเข้าใช้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่า แล้วก็ต้องแบบเน้นติวตรงนั้นเยอะกว่า แล้วก็อย่าลืมจัดตารางอ่านหนังสือด้วยเนาะก็จัดตารางอ่านหนังสือให้มันแบบล่วงหน้านานๆหน่อย ก็จะทำให้เรานะรู้สึกว่ามีเวลาในการ prepare หรือว่าเตรียมพร้อมมากขึ้น แต่ว่า anyway ไงก็ตามเนาะเนื่องจากว่าเนื้อหามันเยอะมากเลยใช่ไหมถ้าน้องๆคนไหนรู้สึกว่าอุ้ยยากมากเลยอ่ะกว่าจะอ่านจบตั้ง 4-5 วิชาอย่างนี้ใช่ไหมฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะก็คือพี่ๆที่ House of Griffin สามารถช่วยเราได้นะคะก็สามารถมาเรียนติวเพื่อที่จะสรุปเนื้อหานะคะเน้นเจาะข้อสอบประเด็นสำคัญไปแต่ละวิชานะคะสามารถมาเรียนติวได้กับพี่ๆที่ House of Griffin ค่ะ